เศรษฐีใหม่ลุงพลป้าแตน ลุงพลป้าแตนร่วมต่อยอดกฐินด้วยการหยิบลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนะคะ ซึ่งคุณอ้อหยิบให้1ใบและลุงพลก็ได้เสี่ยงหยิบอีก1ใบเป็น2ใบนะคะ เป็นลอตเตอรี่ต่อยอดกฐินครั้งนี้ ใบละ 1,000 บาท สาธุอนุโมทนาบุญกับลุงพลและป้าแตนในครั้งนี้ด้วยนะคะ และขอให้ได้รางวัลใหญ่ด้วยนะคะ นอกจากได้ทำบุญแล้วก็ยังได้มีลอตเตอรี่เอาไว้ลุ้นด้วยนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้จะได้เศรษฐีใหม่ไหมคะ สาธุ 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 ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ อนุโมทนาบุญกับลุงพลและป้าแตนในครั้งนี้ด้วยค่ะ